เสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารเช้าทานกับผัดผักนะคะ ไข่ต้มขนมปังกรอบคั่วสมุนไพรนะคะ This is me SURASAWADEE นะคะ จะผัดเครื่องทรงเป็นเห็ดหอมกับกระเทียมนะคะ ผัดด้วยน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงมีแค่พริกไทยกับเกลือนะคะ คั่วเห็ดหอมไปก่อนเพราะว่ามันอาจจะสุกยากกว่ากระเทียมนิดนึงนะคะ ก็สมุนไพรก็เป็นพริกไทยแล้วก็อาจจะใช้เยอะนิดนึง นี่นะคะสองอย่าง กับน้ำมันมะกอก อืมกลิ่นหอมมาก โอเค อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะเอาขนมปังโฮลวีตนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆผัดในกระทะ รวนไปรวนมาเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำมันหรือว่าอะไรนะคะ รวนให้มันแข็งกรอบๆเราก็จะใส่เครื่องสมุนไพรที่เราทำไว้แล้วนะคะ คั่วกับขนมปังนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปิดไฟได้เลยนะคะ เติมด้วยไข่ต้มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อาหารเช้าทานกับผัดผักนะคะ ไข่ต้มขนมปังกรอบคั่วสมุนไพรนะคะ